ตูมไงกลายเป็นโกโก้ครันช์ไปทั่วจักรวาลล่ะ อืม
Having liberated the hourglass and become keeper of time,
ลิวแคง นะครับผมกลายเป็น เทพแล้วนะครับผม
my next task was to restart history.
หลังจากที่ตบเวโรนิก้าไปในภาคสิบเอ็ดภาคนี้ก็
Not beholden to past events,
นะ กลายเป็นพวกคุมเวลาหรือเปล่า
I was free to craft a new era.
ต้องบอก ก่อนว่า <laughs> ผมเนี่ย ไม่เก่งอังกฤษนะครับ
It was with humility and restraint
อย่าคาดหวังในเรื่องจากผมนะ เออ ดูเอาฮาดูเอามันพอนะครับผม
that I approached this blank canvas.
นะ อาจจะแปลมั่ว บ้างอะไรเงี้ย
After careful preparation,
เพราะผมรู้อังกฤษนิดเดียวเองนะครับเอานะ
I began work, painting over the darkness.
อารมณ์ประมาณว่าตอนนี้เนี่ยริวแคงเนี่ยมันกำลังสร้างจักรวาลอยู่
After eons passed,
นั่นเองนะ
I sketched out the realms.
เออ
After eons more,
ประมาณนั้นนะ
I brushed them in with life.
อืม สร้างจักรวาลอยู่สร้าง ชีวิตใหม่นะครับผม
In my new era,
อาณาจักรใหม่
all beings will have the opportunity to find peace.
อะไรประมาณนั้นนะอืม
Whether or not they do will be their responsibility.
แล้วก็ปล่อยตามเวรตามกรรมเนาะ ไม่ว่าใครจะทำอะไรก็
For my power only permits me to begin this endeavor.
ช่างมันนะเป็นความรับผิดชอบของพวกเขาเองอะไรประมาณนี้เนาะ
It is the duty of mortals to finish it.
อืม แบทคอมทัลมอร์วัน อืม ภาคที่หนึ่งนะครับผม โห เพลงอย่างตึง โอเคนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ผม Flukii แล้ววันนี้เราจะมาเล่น Mortal Kombat ในโหมดของเนื้อเรื่องนะครับผมนะ เป็นเนื้อเรื่องของ part ที่หนึ่งนะครับอ่าแค่ part ที่หนึ่งนะครับผม part ที่สองเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผม เล่นเกมนี้มาตั้งนานแต่ไม่เล่นโหมดเนื้อเรื่องก็แปลกๆอยู่นะฮะ มาครับผม chapter หนึ่ง part ที่หนึ่งเลยนะเออก็ระดับก็เป็นตามนี้เลยนะครับผม very hard ไป Warner Bros. Game NetherRealm Studio นะจะ
My friends, your patience is about to be rewarded,
เสียงนี้ก็
for I obtained the best
จริงๆเนื้อเรื่องเนี่ย มีคนทำไปเยอะแล้วนะ ครับผมใครอยากเสพเนื้อเรื่องก็แนะนำให้ไปดูช่องอื่นนะครับผม
for last. I have recently discovered a cure-all of unrivaled potency.
ช่องนี้นี่ไม่มีสาระนะฮะ
It will soon be on the shelves in every home of Outworld.
อันนี้ก็คือชางซุงนะครับผมโอแมนคนนี้
This elixir is crafted from an ancient recipe.
เชงซุง ชางหรือแชงวะ น่าจะแชงซุง
It has Patreon flowers,
ตอนนี้คือกำลังพาเซลคือกำลังโม้เลย
Mardovian powdered teeth of an Arctican dragon.
กำลังโม้สรรพสินค้าของเขา นะ
All this and more,
เออ
infused with powerful Lectorian magic.
ดู <laughs> ดูได้คนนั้น แม่งแบบ โอ้โหยิ้มจัดอะว้าว
There is a village in the next canton over.
where everyone has purchased this miracle cure.
ยานี้นี่คือแบบว่า
Overnight, all diseases,
ถ้ามึงได้แดกเข้าไปก็คือคอกระตุกแรงมีของเหลือทั้งคืนอะนะ
even Tarkat, have disappeared.
ทำงานได้ทั้งคืน
Now, magic this potent is expensive.
กวาดบ้านนี่คือแบบ กวาดทั้งคืน
And I am sure you're asking yourselves,
อืมประมาณ นั้น
can I afford it?
นะรักษา ทุกโรคแม่งยาครอบจักรวาล
But the true question you must ask is,
เออ
can I afford to be without it?
นี่ครับผม
You lie, Shang Tsung.
มึงแม่งมั่ว ช้างซุง
Your cures are useless.
เออของมึงนี่แม่งแม่งไรประโยชน์ไอ้เฮียนี่กล่าวหาว่ะมีคนกล่าวหานะฮะ
I'm sorry.
เออขอโทษนะเออมึงเป็นใครเนี่ย
You are?
Someone fool enough to have believed you.
คนที่ โง่พอที่จะเชื่อมึงไง
My daughter was dying when you came to my farm.
ลูกสาวกูใกล้ใกล้ใกล้จะตายแล้ว
You promised a miracle, and I gave you all I had.
ประมาณว่า ช้างซุงรับปากว่าจะ
But only days later,
รักษาให้เนาะไอ้นี่ก็ให้ทุกอย่างเลยไม่กี่วันต่อ มา
she was dead.
เธอก็ตายแล้ว
That is impossible.
นั่นมันเป็นไปบ่ ได้
My magic could not have failed her.
แมจิกมัน
There was no magic! I took your elixir to an Imperial mage, and you know what she said? It's nothing!
ประมาณว่า
Just Borjang tea!
มันเอายาเนี้ยไป ให้แบบจอมเวท
The mage is mistaken, kind sir.
ดูนะครับผมแล้วก็
My elixirs are of superior quality.
จอมเวทเนี่ยบอกว่าแม่งเป็นแค่น้ำชาโง่ๆไม่มีอะไรเลย
Their efficacy is guaranteed.
อ่าเรียบร้อยครับผมชางทรงแม่งโดนเก็บยอดแล้ว <laughs> โดนเก็บยอดอือหือเออรุมโทรมนะครับยับอยู่อ่ะบอกเลยตามนั้นไปต้มตุ๋นเขาเนี่ยผมติดเรียกชางซุงวะมันต้องแชงซุงวะเอออืมอืมอืมปวดเลยปวดปวดหลังหรือปวดอะไรไม่รู้นะแบะวิกนะครับผมวิกผมเปิดมาหล่อเท่เป็นหนุ่มจีนไม่ใช่ยับอยู่ยับ อยู่
It is an excellent ruse, your disguise.
อื ม คุณคุณไหมครับใคร ดูภาค สิบเอ็ดมาก็
Backwater folk are far more likely to trust a kindly old man.
น่าจะรู้ นะ เป็นโรดิก้านะครับผม นะ
Here on behalf of a dissatisfied customer. If it's revenge you want, have at it. If it's restitution, there's nothing left.
ผู้หญิงแปลกหน้าผู้ หญิงแปลกหน้า
What I want, Shang Tsung, is to elevate you,
มา กล่อม
to make you the great sorcerer that now you can only pretend to be.
มา กล่อม
A generous offer. Why me?
You are uniquely resilient. Who else could eke out a living traveling Outworld's hinterlands, selling quack cures and fake magic?
แปลไม่ออกนะครับ <laughs>
A living? It is barely survival.
And you
ใช้ชีวิต
were meant for more. To live among kings,
เอาจริงปะถ้ามีคนหน้าตาแปลกๆ
not peasants. But since before you were born,
ตาเรืองแสงมา แล้วแบบมาพูดกล่อมมึงให้มึงเชื่อเดี๋ยวมึงเชื่อเปล่า
you have been conspired against
เออแต่มัน ก็อาจจะเชื่อก็ได้นะ
by those who fear how formidable you could become.
แล้วแต่คนเนาะ แต่ผมแบบไม่ไม่น่าเชื่อสุดๆอะ
How do you know this?
ประมาณว่าไอ้เหี้ยนี่รู้ความ ลับกูได้ไงวะ
Who are you?
อืมมึงเป็นใครเนี่ย
I am your deliverer, Shang Tsung. Join me,
มาร่วมกับฉัน
and I will put the realms at your feet.
นะแล้วทำให้ทุกอาณาจักรเนี่ยอยู่ใต้ส้นตีนมึงนั่นเอง ยิ้มเลยชอบเลยความชั่ว <laughs> หน้าแม่งฮาวะ แปดคอมเท่ามอแปดคอมหนึ่งเท่ามอ กำลังเกี่ยวเลย กำลัง farmer ไรเดนคุงลาวนะครับผมภาคนี้คือเป็นไร่ชาวไร่
Ah, this is a good harvest, Kung Lao.
chapter one
Yes. <clears throat> It is a blessing, Raiden.
เหงื่อท่วม
You would rather we starve?
พระเซาหลินในวันนั้น
No, no, of course not.
นะครับ
But we've worked these fields since we were kids.
เป็น farmer
In forty years, we'll still be here,
เราทำที่นี่ตั้งแต่เด็ก
stooped and feeble like old man Wei.
อีกสี่สิบปีต่อไปเนี่ยเราก็จะเป็นสภาพนี้ <laughs> ประมาณนั้น
As long as I've known you, you've dreamed of leaving Fengjian. Why can't you be happy here?
อยู่ที่นี่ไม่มีความสุขตรงไหนเนี่ย
Our ancestors fought in great wars. They died with honor and glory.
ประมาณว่าบรรพบุรุษเขาเนี่ยแบบ
Stories of our great adventures
ประวัติคือแบบว่าโอ้โหกล้าหาญยิ่ง
will be passed down for generations.
ใหญ่นะประมาณนั้น แต่ตอนนี้เนี่ยเป็นแค่เรื่องเล่า ไปแล้ว
It may not be glorious, but what we do helps the village thrive.
I know. But is it so wrong to want some excitement?
If that's what you want, may I suggest a bet?
ประมาณ ว่าคุงเราเนี่ยอยากได้อะไรที่มันท้าทายนะน่าเบื่อ
Dinner at Madame Bo's tonight. Last to fill their cart pays.
เดิม พัน ใคร ขนไอ้ไอ้
You work faster than me?
ผลหานี่ <laughs> ขึ้น
Since when?
ขึ้นรถเสร็จก่อนคนจะชนะประมาณนั้นเออคนแพ้ก็ต้องเลี้ยงประมาณนี้นะ
You're on.
หมูใช้เท้า ประกาศกะหล่ำปี ขนก่อน ขนสมุนไพรครับสมุนไพร <laughs> ไม่ใช่ผักนะสมุนไพร ไปแล้ววิ่งแล้วนะครับ เพลงที่คุ้นๆฉากเปิดนะ ฉากรอหน้าเมนูหลักนะนะคลาย
That is amazing.
กลิ่นแม่งสุดยอดว่ะ
I am starving. I wonder what Madame Bo is making tonight.
หิวแล้วนะไม่รู้ว่ามาดามโบเนี่ยจะทำ อะไรให้แดกนะคืนนี้
For you two, whatever you want.
อืม
Thank you, Madame Bo.
อืม
You spoil us.
Like the sons I never had.
พวกมึงก็เหมือนลูกกูได้ละ ไป
Have you two been practicing my lessons?
ได้ฝึก ไหมวันนั้น
As we can. The harvest leaves us little time for martial arts.
ฝึกแต่ว่าเวลาน้อยที่ หน่อย
Since your first words, Kung Lao, you've mouthed nothing but excuses. If you fail to prepare...
Your preparations will fail you.
ประมาณว่าถ้าเตรียมตัวไม่ดีก็จะล้มเหลวอะไรประมาณนั้น
Good. You haven't forgotten.
ฝึกไว้อะไรอย่างนี้
But we'll see if I make you anything special tonight.
I'm glad you're paying. Madam Bo might just pad the bill with her anger.
ดีใจที่นายจะจ่าย นะ
I am paying? You finished work last.
But I delivered my cart first.
Delivered? Huh. The bet was filled.
อ่าเถียงกันนะครับผมว่า
That's not what I remember.
So that's how it is, eh?
ใครเป็นผู้ชนะเนาะ
What do you say we settle this man to man?
อีกคนนึงบอกกูขนรถมาถึงก่อนอีกคนนึงบอกว่าเราตกลงกันว่าจะเติมก่อนไม่ใช่เหรออะไรอย่างเงี้ย แม่งก็ตัดสินด้วยมวย
Wait, you mean fight?
เออหมายถึง
Yes.
บวก
Right here, right now.
เออตรงนี้ตรงนี้เลย
Madam Bo can watch,
คนหาเลยแม่งต่อยในร้านอาหารวะ
critique our form.
อืมตาเหลืองแสงครับผม อื ม
Best two out of three?
สองในสาม นะ
Fair enough.
แฟร์ดิ
You must be careful.
มึงต้องระวังนะ เนี่ย
Madam Bo will kick us out if we break something.
มาดามโบเตะเราออกจากร้านแน่เราทำอะไรพัง เนี่ย
This won't last long enough for that to happen. You will be down in no time.
มายังไงปุ๊บต่อยว่าวไงเออกันสวนไปงัดปาดปึ๊บปึ๊บหนึ่งสองสามแล้วหมัดยับ ปางยังได้อยู่กับ skill คุงลาวผมที่จำเรียนมาเตะยังไงยังไง อาจจะแบบเออไม่ถึงโอ้โหยับละ ว้าวว้าวว้าวโอ๊ย ยังไงตัวแข็งไว้ดิ ยังไงเอ้ย โอ้โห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 มันใส่ผมยับว่ะสามร้อย โอ้ย โอ้โหจะวะ โอ้ยไปกันบนนะเมื่อกี้ลืมลืมลืมไม่ได้เล่นนานนี่ไงไปก่อน พุ่งไปปาดปึ๊บสวยงาม
Must we go another round?
เอ
We both know how this ends.
อเฮ้ยตึงว่ะตึงว่ะ ไม่ได้เล่นนานนะครับสภาพ ยังไง โอ้ยเอา กันหรือเปล่ายังไงโอ้ยเอา ใบสกัดดาวรุ่งผมว่ะยับยับเลยเอ้ย โอ้ยเอา แย่แล้วแย่แล้ว จุ๊บยังไง โอ้โหมันอัพมันเอาผมยับมันเอาผมยับแค่นั้นจับแม่งเลย หัว อัดมุมไปน้องยังไงยังไงโอ้โหแม่งเอาเอาเวียวว้าวว้าวว้าวโอ้ยปล่อยปล่อยมือ คิดว่าต่อยทันนี่ไง นี่ไงเอาไปดิเอาไปทีไป หนึ่งสองสามหมัดยับ หมัดรัว ยังไงโอ้ย
Only one more and I win, Kung Lao.
แม่งเริ่มตึงว่ะเริ่มตึงว่ะ ปาดไปครับปึ๊บเตะงัดป้าบหนึ่งสองสามพุ่งเอาไปก่อนสี่ร้อย damage ไงเราจำได้อยู่ไอ้ combo แบบนี้อัดบุมออกของแม่งจับปืนว่ะ ยังไงยังไง เอ้ย จะเฮ้ย ปึ๊บ หนึ่งสองสามพุ่งไปครับ เอาดิยังไงยังไงยังไงโอ้ยโอ้ยมันจะมาจากข้างล่าง โอ้ย กันล่าง ต่อยขาไปก่อนยังไง อ้าวสวยดีครับหนึ่งสองสาม ปาบแล้วผมกดผิดนะเนี่ย <laughs> ไปกระโดด มันจะเอา แล้วมันจะตายแล้วก็กดพุ่งไปเลย สวยงามผมตบมือเลยดีนะไม่มีอะไรพังโดนแน่
You haven't beaten me yet.
เยอะ
The day's coming, Kung Lao.
ตบกูไม่ได้หรอก เดี๋ยววันนั้นก็มาถึงแล้ว
<laughs> Keep telling yourself that.
อิ่มนะ ไดเดนแม่งถอน หายใจเลย
You were hungry.
มึงนี่แม่งหิวมากเนาะ
Everything was delicious, Madam Bo.
อยาก อร่อยมากเลยวาดาบูล่ะ
Thank you, Raiden. You boys are always a pleasure to cook for.
ใจ <laughs> มันมันเยอะจังหน้าเหรอ อ้าว มาฮะ Smoke weed every day with time
Madam Bo, the Lin Kuei await your answer.
ลินเกวรอคำตอบอยู่นะ มาเก็บยอดนะครับ <laughs> บ้านฝั่งลินเกวมาเก็บยอด
I have been busy, Smoke.
ฉันยุ่งอยู่นะสโมก
The Lin Kuei?
เดินหนีเลย
Who are they?
บ้าน ฝั่งลินเกวเหรอ
Don't know,
พวกแม่งเป็นใครวะ
but I don't like where this is going.
แต่กูไม่ชอบเลยอืม
What do we do?
Stay ready.
เตรียมให้พร้อม
Madam Bo, it is a simple choice.
มันแค่ทางเลือก ง่ายๆ
Pay for our protection,
จ่ายเพื่อค่าคุ้มครองอะไรประมาณนั้น
or risk harm to this fine establishment.
You'll get nothing from me.
มึงจะไม่ได้อะไรจากกู แหละ
That, Madam Bo, is unfortunate.
อืมนั่นไม่ดีเลยมานั้น อืมนี่เก็บยอดนะ มีทางเลือกให้นะครับ อืมอืมใส่ยับมาดาโบแม่งเอาเรื่องโอ้โหเจ๊ โอ้โหเรียบร้อย
Madam Bo!
มาดาโบมาดาโบ It's not มาดาโบมันคือมาดาโบ เอาดี ซ้อมตบกีกี้ไปฮะ โอ้ โดน
You two are brave,
พวกมือแม่งกล้า ดีว่ะ
but against us, you are in over your head.
แต่เรารู้สึกจะจะกล้ามา หน่อย
We don't care who you are or who you are with.
<laughs>
You will not menace Madam Bo.
มาครับ หนึ่งสองสามปาบปึ๊บปาบปาบหนึ่งสองสามพุ่ง ยังไง มาจากข้างบนหนึ่งสองเอออย่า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 พี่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  โอ้ย ยังไงข้างล่างหรือเปล่ามาจากข้างบนกันไม่ทันข้างบนปุ๊บปุ๊บ โอ้ยกดผิด เอามันเอาอะกันไปทางบนเปล่าหนึ่งสองสามพุ่งไปปาดหนึ่งสองหนึ่งสองสามตามเดิมแต่ step ที่เรียนมา อืม combo เดิมๆโอ้ย ยังไงอาจจะมาฝ่ามือ จับไปโอ้โหมันเอาอ่ะมันเอาอ่ะมันเอาอ่ะยังไง การล่างรอเลยอ๋อไม่เลย ปล่อยปล่อยมือก่อน โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยอะไรวะ คิดว่ามันจะต่อ อืมอุ้ยโอ้ยเกือบแล้วเกือบ แล้วเกือบแล้ว
You picked the wrong person to extort, ruffian.
อืม เกือบแล้วเมื่อกี้ฮะ ปาดไปปึ๊บหนึ่งสองได้ไหมเนี่ย ผมต่อยไอ้ผมเตะเกินไปหนึ่งทีตัวแข็งไปดิ พุ่งไปยังไงยังไงเอาไปเอาไปเฮ้ยเอาดิสวย เรเดน combo มั่วๆหน่อยอ๋อโหได้ว่ะได้ว่ะว้าวไง <laughs> แล้วตีแตกอยู่นะลองใช้เอาใหม่ดิ แม่งเลย ตัวแข็งโอ้ยแม่งกันได้ว่ะ ตัวแข็งอีกรอบ ยังไง
Now who's in over his head?
อืม ปะ เออต่อยมัน รับหน่อยรับหน่อย รับหน่อยรับหน่อยอ้าวแม่งแล้วก็เหวี่ยง
This was you?
นายทำเหรอเนี่ย
Honestly, I'm surprised too.
เอาจริงฉันก็แปลกใจแล้วเนี่ย
Come on, let's help Madame Bo.
ไป ไปซอยเอ้ยไปช่วยมานางโบกัน อ้าวแม่งโคฟีโร่ว่ะ โคฟีโร่ แย่ละ สกอร์ปิออน สกอร์ปิออน
Freeze where you stand.
ปาน้ำแข็งก้อนไป
How does he
แม่งทำงั้นได้ไงวะ
I have no idea.
ไม่รู้วะ
You interfere with Lin Kuei business.
มึงมายุ่งกับธุระของลินเกว
Leave or face our wrath.
Abandon Madame Bo?
หนีไปซะไม่ก็สักอย่างหนึ่งนะฮะแม่งกูจะเซ็ตหย่อมึง
Not happening.
อันนั้น อือ อ้าว อือ มัดดึง มันนี่ ดึงมาเพื่อให้เขาเตะไง
Want more?
อยากได้อีกป่ะ
I have plenty.
You should have fled when you could.
อืม
Prepare to regret ever crossing the Lin Kuei.
มาว่ะเจอกับสกอร์เปียนว่ะ มาดิ ปึ๊บ โอ้โหแม่งต้องต้องช้ากว่านี้ถ้าจะเอาให้ได้ อืม ได้ปะวะเอ้าเกือบไปได้อืมกลับไปก่อน แม่งเลยวะ โดนเบรกนะ อ้าวสวยดิอย่างเงี้ยสวยดิ ปาบเอาด
For what it's worth, I'm not regretting this yet.
ิ เอ้ยโอ้โหแย่ละ เออเออเออจะแบบ จะยังไง เอ๊บ โอ้ยแม่ปล่อยมือก่อนไง อืมตัวแข็งไปดิ ยังไงเฮ้ยกดผิด โอ้ยจะกดถีบมัน แม่งกันแข็งว่ะ โอ้ยมันหมอบ ตึงเกินบอดตึงเกิน อืมนี่ มัน มันกันแน่นว่ะมันกันแน่นว่ะ โอ้โหเรียบร้อยหรือเปล่า
Second guessing your choice to confront me.
มันกันแน่น จัด ผมต่อยมันไม่เข้าเลยทุกคน <laughs> ถีบไป เอาดิ ไป งัด หนึ่งสองสามสวยได้ เอาไปดิ เฮ้ยยังไง ปาดไปปืบหนึ่งสองปืบโป๊บป๊าบแล้วก็พุ่งไปป๊าบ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  โอ้ย หายแล้วโดนตีไปเนี่ยโอ้ โดนจนได้ โอ้โห จมูกหัก โอ้โอ้โอ้โหตายคอหักอีก โอ้โหไปก่อนสี่ร้อยห้าสิบดาเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เอาได้เฉยวะ พุ่งแม่งเลยไม่โดนว่ะ กะจะจบแบบสวยๆ เอ้ย นี่ไงหมอบบ้างไง
It is you who will regret crossing me.
ที่จะเซ็ตหยอช้าไปก่อนน้อง ไม่ได้เซ็ตหยอกันง่ายๆเว้ย ปีนยังก็ลิงครับไปละ ปั๊บ ยืนมอง ไม่เห็นต้องปีนเลยนี่โดดเอานี่ทีบด้วย เมาอยู่ อีโต้ อุ้ยอ้าวเปิดให้ด้วย <laughs> มือแข็ง น้ำแข็งสวย นี่ คือถ้าแม่เป็นหมวกคมนะคือแม่งหัวขาดไปแล้ว
Incompetent.
เดือดเลยนะฮะ
Oh, that works.
โอ้ยนั่นใช้ได้อยู่
I have had enough of you.
ไม่ไหวกับมึงละ
Then go before I put you down like the rest of your Lin Kuei.
เออ งั้นก็ไปซะไม่งั้นกูจะ
You haven't a prayer against the Lin Kuei's Grandmaster.
ตบมึงให้ร่วงเหมือน ไอ้นั่นเลย
Fight.
เฮ้ย มันต้องเจอปรมาจารย์อะไรพ้องสักอย่าง อือ อือ โดนจับ เหี้ย ตัวแข็งแม่งไม่ได้วะ ฟัน เอ้ยยังไงเอ้ยจะปะ หนึ่งสองปึงสอง ยังไง ขี่ไปก่อน ต้องระวังมันอันตีนะฮะ โอ้ย อุ้ยแม่งเอ้ยโอ้โหโดนเลยทีเดียวเท่านั้น <laughs> เพิ่งพูดไปหยกๆว่าระวังมันอันติ จะโบร โอ้ ตายเถอะ ยังไงต่อยขาจับ ปาบ ยังไงยังไงยังไงโอ้ย เอาสวยดิอย่างเงี้ย ดีนะตีไม่โดน
Sorry, but I have to ask.
ขอโทษที นะ
Can any of you Lin Kuei
ไปไปไปพุ่ง ป้าบสวยงาม โอ้ยจะปะ โอ้ยอ่ะ โอ้ย ต่อยขาจับแมงเบรกว่ะ เอาเอาเมื่อกี้มันจะโดนเอาโดน <laughs> หนึ่งสองสามไป ยังไงยังไงยังไง ยังไงโอ้ยอ้าวสวยดีครับอย่างนี้ ไป เออสวยงามให้มันจบเท่ๆแบบนี้
Are you sure you're a grandmaster?
มึงแน่ใจนะมึงเป็นปรมาจารย์เนี่ย โอ้โห ขิงอ่ะคือด่าทุกคนที่ตบ
Interesting.
น่าสนใจ
Kung Lao, over here!
ไม่นะมาดามโบ
Madame Bo.
She's out cold.
ตัวเธอเย็นมากเลย
Oh no, is she...
Dead?
ที่เธอ
Not yet.
ยังไม่ตายโว้ย อืม อืมดูดหลีโชว์ด้วยนี่ไง
Madame Bo, how are you? Kung Lao.
อืม มาละ ได้ข่าวว่า ใครจะทำอะไรก็ปล่อยมัน <laughs> แต่ก็ มายุ่งอยู่ดี
So, Madam Bo, are they ready?
A bit thick in the head, perhaps, but they are ready.
พวกเขาพร้อมหรือยัง อืม
His eyes are glowing.
น่าจะพร้อมแล้วประมาณนั้น
I am Lord Liu Kang,
กูคือลอร์ดลิวแคงเทพแห่งไฟ
God of Fire and protector of Earthrealm.
และ ผู้ปกป้องเอิร์ธเรียม
God? Earthrealm?
อืม
Madame Bo has been preparing you for this moment since you were boys.
มาดามโบเตรียมพวกมึงมาเพื่อการนี้
Today, you have proven worthy of joining my champions.
อะไรประมาณนั้น
This fight was
ตอนต่อสู้นี้เพื่อ
test.
ทดสอบเห รอ
Of your ability and character,
ใช่แล้ว
yes.
ทดสอบพวกมึงไง
Bi-Han, Kuai Liang.
บีหารควายเหลียงลาโห หลับไปหน่อย คือถ้าผมเอาจริงป่ะผมว่าถ้ามันเอาจริงแม่งชนะไปแล้ว <laughs> สกอร์เปียกับซับซีโร่เนี่ยสโมกด้วย น่าตบยับอยู่
So these two aren't thugs?
เออพวกนี้
The Lin Kuei is a centuries-old clan dedicated to Earthrealm's defense.
ผู้ปกป้อง เอิร์ธเรียม
You keep saying Earth Realm. Don't you mean Earth?
You boys have so much to learn.
พวกมึง ต้องเรียน รู้อีกเยอะเลยไอ้ เวน
Earth is only a part of Earthrealm. Earthrealm itself is one of many realms.
มีอีกหลายเหลี่ยมเลย
Together, they comprise the whole of the universe.
<laughs> ประมาณ นั้น
The realms can be fierce, bitter rivals. That's why we need champions to defend ours.
The time draws near for the grand martial arts tournament between Earthrealm and the realm of Outworld.
เออเตรียมเจอกับเอาเลย
Held once each century,
ก็ตามเดิมแล้ว
it allows each realm to demonstrate its strength.
นะ
While our realms are at peace, there are Outworlders who would prefer us to be at war. Our victory in the tournament will
แต่ผมไม่แน่ใจนะว่า
temper their zeal.
I've taught you everything I can.
เหมือนเดิมไหมคือแบบถ้า
You must finish your training with Lord Liu Kang.
ชนะครบสิบครั้ง อะไรเงี้ยเออ
More training?
แปลไม่ออกนะ
These two couldn't defeat us.
ฝึกเทรน นิ่งเหรอพวกนี้แม่งฝึกไอ้พวกนี้แม่งตบเราไม่ได้ด้วยซ้ำ
What?
They were pulling their punches.
Had we not held back, you would not have survived.
ประมาณว่าถ้ากูไม่ยั้งมือมึงแตกตายหาไปแล้ว
Come. The monks at the Wu Shi Academy await to continue your tutelage.
I am ready, Lord Liu Kang.
อืม กูพร้อมแล้วหลอดลิวแค ง
And you, Raiden?
แล้วมึงละเลเล่นพร้อมหรือยังวะเพื่อน
Leave Fengjian?
ทิ้งไฟ หยางเหรอ
I'm needed here.
ฉันอยากอยู่ที่นี่
Earthrealm needs you, Raiden. You'll best serve the village by being one of its champions.
เอิร์ธเรียม ต้องการนายนะ
I understand.
อ่า
Excellent. I will join you soon.
คือถ้ามึงปกป้องเอิร์ธเรียมที่นี่ก็ปลอดภัยประมาณนั้น
First, there are other champions I must gather.
โอเคมีอีกแชมเปี้ยนอีกคนหนึ่งที่กูต้องไปเอานะครับผมเป็นใครเดี๋ยวเรารอดูกัน <laughs> โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน chapter หน้านะครับผมนะโอเคยังไงก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ